ทางโรงเรียนคณะ นะครูอาจารย์จากโรงเรียนต่างที่พาเด็กนักเรียนมาอบรมวันนี้ก็ถือว่าเป็นมาเป็นต้นแบบของสังคมขออาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณครับ พระอาจารย์ท่านได้ให้โอวาทกับเรานะครับ ในการที่จะ มาอบรมในครั้งนี้ครับ นิมนต์
อัญชลี วันทา อภิวาท
ทุกคน ที่ว่าโชคดีก็คือ เรา ได้ รับคัดเลือกจากคุณครู ให้มา ให้เป็นผู้ได้รับทุน ของทางวัดหรือของพระ คุณครูก็เห็นคุณสมบัติในตัว ของเรา ของเธอ ว่าเธอเป็นผู้ที่ มีคุณสมบัติ มีความตั้งใจ เป็นนักเรียนที่ ดี คุณครูมองเห็น ก็เลย เลือก ให้มาเป็นผู้รับทุน ในวันที่25จะถึงนี้ พวกเธอนั่งตามสบาย วางมือไว้ วางมือไว้เนี่ย ที่พระตัก แล้วก็ตั้งใจ การรับทุน ในวันที่25นั้น มีพิเศษ ก็คือต้องมีการเตรียม พวกเธอ ผู้ที่จะรับทุน การเตรียม นี่ ก็คือการมาทำความเข้าใจ กับพวกเธอ ให้มีความพร้อมที่สุด ให้รู้จัก อะไรที่ยังไม่รู้จัก มี พระอาจารย์ ซึ่ง ท่านเดินทางมาจากที่ไกลมาก พันกว่ากิโล มาจากเกาะสมุย สุราษฎร์ธานี ทะเลเกาะสมุย นอกจากนั้นก็มีพระอาจารย์ท่าน มาแต่ จังหวัดศรีสะเกษ วัดที่ท่านพระอาจารย์อยู่เนี่ย เป็นค่ายอพยพ นักเรียนคงทราบเนาะ ชายแดน ด้านนั้น มันมีสงคราม ก็ต้องมีผู้อพยพ วัดที่ท่านพระอาจารย์อยู่ เป็นอะไรหลายอย่าง พวกเธอเห็นไหมว่า ทำไมเดี๋ยวนี้สุนัขบ้ามันถึงไม่มี สุนัขมีทั่วไป ตามถนนหนทาง เดี๋ยวนี้เราก็นิยมมากเป็นสัตว์ที่นิยมเลี้ยงกันมากสุนัข และเป็นสัตว์ที่โชคดีที่สุด ที่คน เขารักและเขาเลี้ยง กฎหมายคุ้มครองอีกต่างหาก ทำให้มันสบายสุนัขสบายเดี๋ยวนี้สุนัข มันไม่ค่อยจะดุแล้ว เราเดินไปในที่ต่างๆสุนัขที่มันจะดุที่มันจะกัดคนมันก็จะมีแล้ว